กันเลยดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าตัวละครใหม่ สอง ตัวที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นคู่หูดีเจอีกแล้วนะครับ เป็นดีเจที่ได้รับรางวัลเยอะมากๆนะครับ ก็คือดีเจเนี่ยเขาชื่อว่า ดี วี แอล เอ็ม หรือว่า Dimitri Vegas and Like Mike นะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นพี่น้องกันครับ ชื่อจริงชื่อว่า Dimitri Chivalios แล้วก็ Michael Chivalios นะครับสองคน ต้องบอกว่าได้รางวัลด้วยนะ ที่ ดี เจ Mag นะ อันดับหนึ่งของปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบเก้า ส่วนปี สองพันสิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ นะครับ ได้อันดับสองนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นดีเจคู่หูที่ดังมากๆนะครับ ในโลกนี้นะ
ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่เคยกดติดตามที่ช่อง YouTube แล้วหรือยังไม่เคยนะครับ ก็ให้ทำตามนี้ทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะครับ ก็ขออภัยในเสียงเมสเซจด้วยละกันครับ อย่าลืมนะครับ กดหัวใจคลิปล่าสุดกดตรงโปรไฟล์ YouTube นะครับ เอ้ย TikTok นะครับ แล้วก็กดตรงรูป YouTube นะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้อย่าลืมนะครับ มากดติดตามครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งเลือกไปทั้งหมดด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมมาดูคลิปล่าสุดกันนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามีกิจกรรมแจกเพชรฟรีอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาดูคลิปล่าสุดกันด้วยนะครับ ดูตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะครับ